อยๆก็
นี่เลยนะครับอ่ามาดูใกล้ๆนี่ว่าที่สะสมแนะนำให้ผู้ชมดูหน่อยดิว่าอะไรมั่งเนี่ย
ก็จะเอาเอารุ่นรุ่นแรกๆเลยนะครับ ที่ได้มาก็จะเป็น
ที่เริ่มมา
พระปิดตานะครับตะกรุดทองคำคู่
อ๋อ โอ้ครับพบกับผมสอนอพระเครื่อง FC ในช่อง Sornor Channel อีกแล้วครับคลิปนี้จะพาทุกท่านไปชม วัตถุมงคลของ เบาหวิวบางปะอินนะครับซึ่งเป็นเลขานุการชมรมพระเครื่องหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐิน ได้ข่าวมาว่าเขามีวัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยนนะครับที่สะสมไว้หลายรุ่นมากนะครับ แล้วก็มีประสบการณ์ตรงกับเขาเลยนะครับ ไปชมกันนะครับว่า เบาหวิวบางปะอินได้สะสมวัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยน รุ่นไหนมั่งนะครับแล้วก็รุ่นไหนที่มีประสบการณ์ตรงกับเขานะครับ ไปติดตามชมกันนะครับ เบาหวิวบางปะอินไหมครับสวัสดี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 ครับเนี่ยเบาหวิวบางปะอินครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ อาเชิญเชิญเชิญพี่
ก็มา ครับ
เป็นไงมามายังไงครับพี่วันนี้
ก็ตั้งใจมาหานะครับ
บุ๊
จะมาถามหน่อยว่า วัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนที่ สะสมไว้ มีรุ่นอะไรบ้างครับแล้วก็ เบาหวิวเริ่มรู้จักหลวงพ่อเพี้ยนตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็เอาเอา เริ่มแรกนะครับ วัตถุเนี่ยที่ที่เอามาวันนี้วัตถุมงคลวันนี้ก็คือชุดชุดที่ใกล้มือที่สุดแล้วที่สามารถที่หยิบมาได้ในวันนี้นะครับและที่ผมรู้จักหลวงพ่อเพี้ยนได้นี่ก็คือจากเพื่อนรุ่นพี่
อืม ครับ อืม อ่า
คนหนึ่งในในสมัยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เนี่ยบ้านเขาอยู่ตรงต่างระดับเนี่ย ต่างระดับบางปะอินเนี่ยครับ
อ๋อ ครับ
แกพาไป งานบุญแกเนี่ยงานบุญนะครับ
ครับ
ทำบุญบ้านอะไรเนี่ยแกนิมนต์หลวงพ่อเพี้ยนมาด้วย
ครับ
เพื่อมาปลุกเสกของที่บ้านกันด้วยแล้วก็มากราบในช่วงนั้นน่ะหลวงพ่อมาปุ๊บหลวงพ่อก็จะมีไปเข้าไปกราบท่านที่บ้าน
อืม อืม
บ้านที่ทำบุญนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีวัตถุมงคลให้บูชาเล็กน้อยๆ
อ่า
ก็จากนั้นมาก็ติดตามเขาไปตลอด
ครับ
แล้วก็ไปที่วัด
ไปที่วัดเกินกฐินเลย
ที่วัด ใช่ปีสี่แปดช่วงนั้นปลายปีจะเป็นช่วง ฉลองอุโบสถผูกพัทธสีมาเสริมฉลองอุโบสถ
ครับ ครับ
ช่วงปลายปีสี่แปดถึงสี่เก้าต้นมกรา
อืม
ไปเนี่ย มันไปมันไกลไกลเลยนะที่ไปครั้งแรกนะครับ
ไปครั้งแรกก็ไกลทุกคนแล้วครับ
ใช่ แล้วก็ต้องไปจอดรถอ่ะ
ครับ
จากจากวัดมาแล้วก็โรงเรียนวัดเกิน
ครับ
แล้วไปจอดออกไปอีกเลยโรงเรียนวัดเกินอีกเพื่อเดินเข้ามา
ครับ
คนเยอะมาก
อืม
ก็เดินเดินเข้ามาพอเดินเข้ามาครั้งแรกเลยใช่และตอนนั้นอ่ะทางทางด้านอนุสรณ์
ครั้งแรกที่เข้าไป ยอดวัน
อุทยาน
อ่าแต่แถวอุทยานอ๋อ
ยังไม่มี ยังเป็นทุ่งนาหมดเลย
เป็นทุ่งนา
ใช่แล้วพอเราเข้าไปวัดเนี่ย
ไปหา
เราก็เดินตรง
หลวงพ่อตั้งแต่เป็นทุ่งนานะครับ
เข้าไป ตั้งแต่สมัยนั้นก็คือกุฏิหลวงพ่อที่ทำด้านหน้าที่ว่าทำเป็นสวยๆยังไม่มี
ครับ
จะเป็นแค่ จั่วแล้วก็มีเสาเลย
จั่ว เสาเหล็ก
ใช่แล้วก็เดินเข้าไปหลวงพ่อจะนั่งอยู่ธรรมาสน์แล้วมันเราเดินเข้าไปในกุฏิท่านน่ะจะนั่งอยู่ธรรมาสน์ด้านขวามือ
อ๋อที่ยกสูง ครับ ครับ อืม
บนธรรมาสน์สูงอ่ะ
ครับ
คอยพรมน้ำมนต์ตีหัว และพอเดินกราบหลวงพ่อเสร็จปุ๊บ
แสดงว่าไปโดนตีหัวครั้งแรก
โดนที่นั่นแหละ
อืม
ก็พอเดินกราบท่านเสร็จปุ๊บก็จะมีพานตั้งก็จะมีช่วงนั้นก็จะมีเกศาถุงใส่เกศาใส่ลูกอมแล้วก็
ครับ อ๋อไว้บูชาร่วมทำบุญ
แล้วก็พระล้อแม็กเนี่ยครับรุ่นนี้
อ๋อ ดูใกล้ๆนี่ อ๋อนี่คือ
นี่แหละครับ ปีสี่แปดเลยเนี่ยที่ที่ได้มาวัตถุมงคลแจกใช่ใช่ที่ท่านท่านใส่พานไว้
วัตถุมงคล รุ่นแรกที่ได้มาอ๋อ ครับ
กับกับนี่
ด้านหลังด้านหลังให้ผู้ชมดูหน่อยอ๋อเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือได้มา
อันนี้อันนี้ผมซีลหายไปแล้วก็คือต้องต้องห่อใหม่แต่อันนี้คือเดิมๆจากวัดเลย
ที่ไป ครับ
เป็นแพ็คถุงซีล
อืมเป็นเนื้อผงนะครับผ้าเนื้อผง
เป็นพานเนื้อผงนะครับพุทธคุณดี
แสดงว่าหลังจากนั้นมาก็เริ่มสะสมมา
ใช่
สะสม
สะสมมาเรื่อยๆก็
นี่เลยนะครับมาดูใกล้ๆที่ว่าที่สะสมแนะนำให้ผู้ชมดูหน่อยที่ว่าอะไรมั่งเนี่ย
ก็จะเอาเอารุ่นรุ่นแรกๆเลยนะครับที่ได้มาก็จะเป็น
ที่เริ่มมา
พระปิดตานะครับตะกรุดทองคำคู่
อ๋อ โอ้หายากครับ
อันนี้ผงใบลานนะครับ
ปีสามเจ็ดนะครับเนี่ยรุ่นแรก
ปีสามเจ็ด แล้วก็จะมี เขากว้าง
เข่ากว้างนะครับนี่ไตรมาสห้าสามนะครับ
เนื้อเงิน ไก่มาท่าสามแล้วก็มีนี่รุ่นประสบการณ์อีกรุ่นหนึ่งที่ว่า
อ๋อเหรียญโล่นะครับ
ไม่ได้กินเนื้อนะครับกระสุน
นวหน้ากากทองคำนะครับ
ครับผม
แล้วก็จะมีแปดเหลี่ยมใช่ไหมนี่แปดเหลี่ยมสวยๆเลยนะครับเนื้อทองแดงนะครับ
แล้วก็ นี่แปดเหลี่ยมรุ่นแรกนะครับ
นี่แหละครับเหรียญแปดเหลี่ยมรุ่นแรกหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ
อ่าแล้วก็มีกิ่งอะคาทโมนี่สุด
พระกิ่งอคานโมนะครับปีสี่ห้า
สุดยอดของพระกิ่งของท่านนะครับปีแรกนะครับปีสี่ห้า
ใช่มวลสาร เยอะมากนะครับรุ่นนี้นะพิธีดีมากนะครับ
ครับผม ทำทำน้ำมนต์ได้เลยนะครับแล้วก็มีรุ่นนี่
โอ้
เทวัต
นี่เทวัตนะครับรอซีซีนะครับประสบการณ์นะครับ
อ่า ใช่คือพิธีเททองหล่อหล่อที่วัดเลยนะครับทุบเบ้ากันที่วัดเลยเนี่ย
อ๋อ อืม
ไม่ไม่ไม่ได้ฉีดจากโรงงานนะครับอันนี้คือเททองสูตรโบราณ
โอ้มีหลายแบบนะ มี
แล้วก็มีหนุมาน
กฐินหนุมานวันนี้ปี
หนุมานนี่พิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อเงิน
นี่ปีห้า
เบอร์สิบสอง
ปีห้าสองใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
ครับผมใช้ปีห้าสองครับพี่
พิมพ์ใหญ่เนื้อเงินนะครับนี่กฐินสี่เจ็ดนะครับนี่
ปีสี่เจ็ดนี่รุ่นประสบการณ์รุ่นนักเลงเลย
รุ่นเดียวกับที่ผมลดลงนะครับ
ครับ
อืมนี่นะครับ
แล้วก็มีนี่รุ่นรุ่นรุ่น เอ็ม สิบหก ไม่ได้กินนะครับประสบการณ์ที่ใต้นะครับ
นี่ครับนี่ขนม เขาเรียกขนมโกนะครับที่ว่า
ผมก่อน
ผู้กำกับ อนุชิตนะครับพี่ปุ๋ยเรานะครับที่ไปถูกยิงด้วย เอ็ม สิบหก นะครับนี่แหละครับใส่รุ่นนี้แหละครับ
เนี่ยครับ เอ็ม สิบหก ไม่ไม่ได้กินนะครับ
อืม
ปลิวเป็นใบไม้เลยไม่โดน
โอ้สุดยอด
ระยะเผาขนนะครับเนี่ย
แล้วก็มีอะไรอีกเนี่ยมีเหรียญชนะจนเนื้อเงินเนื้อทองแดง
มีชนะโจรเนื้อเงินครับ
โอ้สวยๆนั่นเลยนะครับ
แล้วก็
เหรียญสร้างบารมี โอ้ มีอะไรเนี่ยพระนักปกโอ้นี่ที่ลงสือพิมพ์นี่
ครับผม <laughs> ที่
ที่ลงสื่อพิมพ์ฉบับที่แล้วนะครับหนังสือพิมพ์บ้านเมืองนะครับแล้วมีเสือจิ๋วงา
แล้วก็มีเสือจิ๋วงา แล้วก็สิงสิงงา
สิงห์ อ่านี่ปีสี่แปดนะครับ
ปีสี่แปดครับอันนี้จะเป็นเลขแปด
อืมโอ้นี่องค์น่ารักดีเนี่ยเล็กๆเนี่ย
ครับปิดตาปิดตาเนื้อเงิน
อันนี้ โอ้ปิตา
มหาลาภ
นี่ปีห้าสี่นี่เนี่ยรุ่นเจ็ดรอบอืมพิธีเจ็ดรอบนะครับ
ครับผม
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้รูปเหมือนงาแก่นะครับ
รูปเหมือนงาแกะ โอ้
ก็อันนี้จะฝากจะฝากนิดนึง
อ่า
คือรูปเหมือนงาแก่เนี่ยตอนนี้มีของปลอมของลอกเลียนแบบออกมาเยอะนะครับ
อืม
ถ้าอยากจะจะจะศึกษาหรือยังไงผมขอฝากนิดนึงสมาชิกหรือว่าสมาชิกใหม่ที่เข้ามานะครับท่านดูรูปทรงรูปใบหน้าให้ดีนะครับจำให้ดีและอีกอย่างตัวหนังสือนะครับ
อืม ครับ อืม ใช่
ตัวหนังสือในการแกะเนี่ยช่างจะแกะแค่
อ่า
น่าจะเป็นแกะลายมือคนเดียวเนี่ยครับก็คือตัวหนังสือนี่จะเหมือนกันหมดเลยนะครับหมึกสีแดง
หมึกสีแดงต้องต้องชัดเจนเนาะ
รูปแบบตัวหนังสือจะประมาณนี้นะครับ
ยันด้านบน ด้านหลังนะครับด้านหลังเป็นยังไงอ๋อด้านหลังจะมีคำว่าวอถอ
ครับคำว่าไตรมาสสอเสือเนี่ยตรงจะตรงกับชายสังกติข้างหลังเลยนะครับส่วนมากนะครับ
อ่า อืมปลายสอเสือนะครับคำว่าไตรมาสอืม
ครับผม ไตรมาสเห็นไหมจะจะตรงกับปลายสังกติชนสังกติเลย
นี่นะครับ ท่านใดที่เข้ามา ศึกษาวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนนะครับถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับรู้สึกจะเป็นไตรมาสห้าห้าเนาะ
ไตรมาสห้าสิบห้าครับ
รุ่นนี้ อืม
ให้จำลายมือให้ดีนะครับในลายมือในการแกะเนี่ยตัวหนังสือเนี่ย
ครับ รูปทรงรูปทรงการนั่งของหลวงพ่อนะครับ
ครับผม
อะไรหลายอย่างหน้าตานะครับ
ครับ
อืม
แล้วก็จะมี
อยู่ไหนครับ
อันนี้ นี่นี่นี่อันนี้ที่ผมทำทำทำไว้ใช้เองแต่เป็นของวัดนะครับก็คือจะมีพยันแดง
นี่นี่โอ้ จีวร ครับ
แล้วก็สังคติ
อืม
ที่ว่าที่หลวงพ่อท่านบอกว่าพวกเองอ่ะไม่ยอมไปใช้กันค่าเสพกันจะบินได้อยู่แล้ว
ครับ อืม
นั่นแหละครับถึงเอามาแล้วก็มามีจีวร
โอ้ อันนี้ตะกรุดอะไรครับเนี่ย
อันนี้มีตะกรุด อ่าตะกรุดอันนี้ยางไม้
เป็นพวงนะครับเนี่ย
อันนี้ชุบยางไม้นะครับรุ่นแรกๆปีลึกนะครับแล้วก็มีตะกรุดปีหกศูนย์ทองเหลือง
ขออนุญาตนะครับ อ๋อทองเหลืองรู้สึกจะเป็น
รุ่น
เนื้อทองเหลืองใช่ใช่
ครับผมเนื้อทองเหลืองแล้วก็มีปีห้าสิบแปดอันนี้เป็นทองแดงห้าแปด
อ่าปีฮะทองแดง
แต่คือว่าหลอดนี่มันมันขุ่นหน่อยเพราะว่าถูไปถูมา
อืม
ก็เลยเกิดอาการขุ่นหน่อย
และที่อยู่ในนี้ก็คือสะสมมาเหรียญชนะมารเจริญพรล่างครับโอ้ดูใกล้ๆซิเนี่ย
ครับ
โอ้นี่นะครับ
อันนี้ชนะมารพินัยกรรมนะครับอันนี้ก็จะคัดเก็บไว้
อืมแล้วก็มีเนื้อทองแดงนะครับ
อันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นเนื้อฉนวนนะครับเป็นเป็นบล็อกสองขีด
อืม อืม
เนื้อฉนวน แล้วก็ม
นี่
ี
สวยๆนะเจริญพรล่างเก้าสิบปี
เก้าสิบปี อันนี้จะเป็นบล็อกทองคำ
บล็อกทองคำ
ครับผม
บล็อกทองคำนี่ดูยังไงมันมียังไงจุดสังเกตโอ้มี
จุดสังเกตจุดสังเกตนะครับคือ
เอาเอาเหรียญมาดูใกล้ๆหน่อยดิเออจุดสังเกต
แต่ส่วนมากบล็อกรุ่นเนี้ย ช่วงเนี้ยมันจะเป็นสายฝนอยู่นะครับจะมีสายฝนอยู่
อ่า ครับ
เป็นเป็นหัวบล็อกทองคำเป็นเส้นใสใช่ใช่แต่จะไม่คมชัดเหมือนในเนื้อทองคำ
เป็นเส้นนะเป็นเส้นเส้นนะเป็นเส้น ครับ
ต้องต้องส่องนิดนึงแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีจุด
อืม เป็นเม็ด
ใช่แต่เราเราคือเรา
เม็ดเม็ดไข่ปลา
เราเราต้องต้องต้องส่องนิดนึงเพราะอันนี้มันมันมันเป็น
ครับ
เป็นเป็นพิมพ์ที่ว่าทำแจกอะครับสามพันเหรียญอาจ
อ๋อครับ
อาจจะเกิดอาการเลือนลางบ้าง
อันนี้เป็นเหรียญชนะโจรที่สะสมไว้เนื้อทองแดงโอ้โห
ใช่ครับชนะจนเนื้อทองแดงแล้วก็มีเข่ากว้างเข่ากว้างมีมีมีอะไร
มีเข่ากว้างหลังเต็มนะครับ
ครับ
เป็นจะมีเนื้อทองแดง
เนื้อทองเหลืองแล้วก็เนื้อทองเนื้อเงิน
เนื้อทองเหลืองเนื้อทองทิพย์เนี่ยเนื้อเงินนะครับ
แล้วก็มีชนะมารเนื้อทองแดงนะครับ
อืม หลวงพ่อเขามีมีดสร้างมีดด้วยเหรอ
มีครับพี่อันนี้นี่มียุคต้นนะครับ
เออนี่โอ้ โอ้
เป็นเป็นไม้พยุงนะครับ
อืม
รุ่นอ่าเล่มนี้ข้างในข้างในก็จะตอกโค้ดใบโพ
ข้างในฝักโอ้ ครับ
ไว้นะครับ
โอ้
โค้ดใบโพสองฝั่งเลยนะครับ
อืม
ถ้าเป็นถ้าเป็นพญางิ้วดำ
ครับ
มีดพญางิ้วดำก็จะตอกใบโพแค่ ฝั่งเดียว
ครับ
ที่นั้นสร้างแค่ อันนี้สร้างหกสิบเก้าเล่ม
โอ้สร้างไม่เยอะนะครับ
อันนี้ไม้พยุง อันนี้ตอกตอกใบโพสองฝั่งนะครับ
โอ้ อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้เป็นจีวรของหลวงพ่อครับ อันนี้ได้ ได้ความรู้ข้อจาก ท่านเตี้ย
โอ้
น้องเตี้ยให้ให้จีวรมาโดยพี่สนอเป็น
วิธานวิธานคุณวิธานนะถ้าจำไม่ผิด
อาวิธานนะครับ คือลูกศิษย์ท่านลูกศิษย์ใกล้ชิดช่วงนั้นแก
ครับ
ให้จีวรมาแล้วก็พี่สนอเป็นคนเป็นคน
อืม
มอบมอบให้อีกที
อืม
และด้านในนี้ก็จะเป็นเกศาหลวงพ่อที่บรรจุไว้
โอ้ครับ
ผมทำทำไว้ใช้ส่วนตัวเอง โดยเอาสายสิญจน์ปลุกเสกมามัดไว้ให้มันเป็นปลอก
อืม ครับ แล้วมีกล้องส่องพระทำไมมีอะไรเสือเหรอ
เพื่อกัน อ๋อก็งานนี้มันจะเป็นเสือเสือปีสี่แป้ดนะครับพญางิ้วดำ
โอ พญาไม้งิ้วดำนี่ตัวใหญ่นะครับ
ใช่ตะกรุดทองคำ ตัวใหญ่นะครับ
อืม
วันนี้ก็คือใช้ติดตัวอยู่ตลอด แต่จะมีพระที่เราใช้ติดตัวอยู่ประจำก็มี
อืม อ่า
กำไรปีสี่
กำไร อืมน่าจะปีปีสี่เจ็ด
แล้วก็
ในคอ
ติดในคอนี่ก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ถอดไปไหนเลย้
โอ แปดเหลี่ยมนะครับนี่เหรียญแปดเหลี่ยมนะครับ
แปดเหลี่ยม
ครับนี่แหละครับเป็นชุดสะสมของเบาหวิวบางปะอินนะครับซึ่งเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยน อคฺคธมฺโมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในช่อง Sornor Channel นะครับแล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆครั้งต่อไป แล้วก็จะมีคลิป ต่อไปนะครับของเบาหวิวเกี่ยวกับประสบการณ์ จากเบาหวิวนะครับ มือปราบเล่าประสบการณ์จากเบาหวิวบางปะอินนะครับอย่าลืมติดตามนะครับ